อยู่ในใจเสมอ ผู้บอ อยู่ในใจเสมอ ผู้บอ
กูจะคิดถึงมึงไอ้พี่
ไอ้พี ไอ้พี
ครับคุณหนู
โอ้ไอ้พีท มันกลายเป็นซอมบี้เลยเหรอ โอ้ ไอ้พีท ไอ้พีท นี่ไม่ตายอีกเหรอ อ้าว พวกมึงไอ้พีทจะไม่ตาย อ้าว ไอ้พีท
IQIYI.